HARDWAREHOUSE เปิดแล้วสาขาใหม่อย่างยิ่งใหญ่ที่สาขาแหลมฉบัง และงาน Grand Opening เปิดสาขาใหม่อย่างเป็นทางการในวันที่ 15 มิถุนายนนี้ บอกได้เลยนะครับว่าใครไม่ไปพลาดแน่ๆ ซึ่ง HARDWAREHOUSE สาขาแหลมฉบัง เปิดฉลองอย่างยิ่งใหญ่พบกับ 9 ไฮไลท์ แปลกใหม่ใหญ่ เพลิดเพลินและเกินคุ้ม พบกันได้เลยในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 15 และ 16 มิถุนายน 2567 นี้ สายช่างสายช็อปห้ามพลาดนะครับ ซึ่งในงานท่านจะได้พบกับไฮไลท์ที่ 1 เรายกขบวนสินค้าช่างอุตสาหกรรมมาฉลองเปิดสาขาใหม่ลดสูงสุดกันไปเลยถึง 80% ไฮไลท์ที่ 2 เชิญสัมผัสก่อนใคร ครั้งแรกของ HARDWAREHOUSE ที่รวมโซนสินค้าหลากหลายสไตล์ เพื่อความสุขและเพื่อช่างทุกท่าน ไฮไลท์ที่ 3 รวมสินค้าช่างแบรนด์ดังมากมายที่สุดจากทุกมุมโลก กับราคาช่างทุกชิ้นในทุกวัน และไฮไลท์ที่ 4 ยกระดับสินค้าของคนไทย ให้มีมาตรฐานระดับสากล บรรยากาศเดินเหมือนอยู่ต่างประเทศ ไฮไลท์ที่ 5 แจกไม่อั้นแจกฟรีในกิจกรรมต่างๆ สุดมันในงานทั้งวัน และสนุกลุ้นสุดๆ กับไฮไลท์ปุ๊บปั๊บรับโชค เดินช็อปอยู่ดีๆ อาจจะมีโชคมาถึงท่านก็ได้ เอาของแจกฟรีรับไปเลยทุกชั่วโมง และในงานยังมีลดแลกแจกแถมช็อปชิมชิลครบวงจรจบในที่เดียว พร้อมทั้งพริตตี้แดนเซอร์ดนตรีสุดมัน ฟรีอาหารเครื่องดื่มในงาน รวมไปจนถึงสินค้า Big Sale Shock Price ราคาสุดช็อก ฉลองสาขาใหม่ มีเพียง 3 วันเท่านั้น และร่วมยินดีกับการเฉลิมฉลองสาขาที่ 8 ของ HARDWAREHOUSE ลดฉลองสาขาไปเลย เพียงแค่กดไลค์กดแชร์ เอาเงิน 8 บาทมาแลกไม่ต้องซื้อ อาทิเช่นหม้อหุงข้าวราคา 8 บาท เตาแก๊สสแตนเลสราคา 8 บาท หม้อต้มอเนกประสงค์ราคา 8 บาท และในงานยังยกทัพความประหยัดสุดคุ้มตัวจริง ห้ามพลาดซื้อของที่ร่วมรายการ 1 แถม 1 อีกทั้งสินค้าราคาบาทเดียวในทุกๆชั่วโมง งานนี้บอกได้เลยทุกท่านต้องเตรียมตัวมานะครับ งานครบรอบเปิดสาขาใหม่สาขาแหลมฉบัง Grand Opening ในวันที่ 15 มิถุนายนนี้ แล้วพบกันในวันงานนะครับ อย่าลืมมาเจอกันเยอะๆนะครับ